สวัสดีฮะสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Pentax นะครับ Espio นะ 170 SL นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้อง Compact นะฮะ เป็นออโต้นะครับ auto focus นะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ผมจะแนะนำก็เริ่มจากกล้อง Compact ก่อนนะฮะ ก็เริ่มจากรุ่นนี้ได้นะครับ เป็น pentax Espio นะ โอเค ตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ลูกเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะ แค่เล็งนะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์นะครับ ตัวนี้โฟกัสไวมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนิ่มนะ ตัววัสดุด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยใส่ถ่านนะฮะ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ ถ่านที่ใช้เนี่ยเป็น CR2 นะครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ จะก้อนสั้นๆนะครับ ก็หาซื้อได้ใน Shopee ก็มีนะครับ ก็ใส่ให้ตรงขั้วนะ เห็นปะกล้องมันก็จะเริ่มทำงานนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราเปิดนะครับ กดเปิดตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเลขศูนย์แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นไฟโฟกัสนะครับ ด้านล่างเป็นไฟแจ้งเตือนแฟลชนะ ที่มันกระพริบอย่างเงี้ย เพราะว่ามันหาโฟกัสไม่เจอนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะหันไปด้านซ้ายนะครับ พอมันนิ่งเนี่ยเราค่อยกดถ่ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดในที่แสงน้อยเนี่ยแฟลชมันก็จะยิงอัตโนมัตินะฮะ ถ้าในที่แสงพอดีเนี่ยกล้องมันก็จะไม่ยิงแฟลชให้นะครับ มันจะเลือกค่ารูรับแสงแล้วก็ speed shutter เป็น auto ด้วยนะ ตรงนี้ต้องรอให้ไฟมันนิ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราแบบถ่ายแบบที่ที่มันมีแบบอ่ะ มันก็จะนิ่งนะ อันนี้มันไม่มีอะไรให้โฟกัสนะครับ มันเป็นแบบฉากขาวๆนะฮะ โอเค ถัดมามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโหมดต่างๆนะฮะ ก็จะมีให้กดนะ อันนี้กันตาแดงนะฮะ อันนี้เปิดแฟลชทุกครั้งนะครับ ที่กดถ่ายนะครับนี่เห็นปะมันจะมีไฟแจ้งเตือนแฟลชตรงนี้นะครับ ต้องรอให้ไฟสีแดงเนี่ยมันนิ่งแบบนี้นะครับ ถึงจะยิงแฟลชได้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดปิดแฟลชกลางคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดแฟลชกลางคืน แล้วก็มีลดตาแดงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปิดแฟลชแล้วก็ชัตเตอร์ B นะฮะ ลูกเล่นเยอะมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเปิดแฟลชชัตเตอร์ B กันตาแดงด้วยนะ เยอะมากจริงๆ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ตั้งเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นโหมด auto นะครับ มันจะไม่มีอะไรขึ้นนะ ถัดมาตรงนี้ AF นี่นะฮะ ก็จะเป็นถ่ายแบบ landscape นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปภูเขานะฮะ อันนี้ก็วัดแสงเฉพาะจุดนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นตั้งเวลาถ่ายนะฮะ ตั้งเวลาถ่ายกดให้ดู มันก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันแบบใกล้ปุ๊บมันก็จะกระพริบนี่ แบบนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นรีโมทนะฮะ ตัวนี้จะมีรีโมทด้วยนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นนะ ตรงตัวรีโมทเนี่ยไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็ปิดไปนะครับ ถัดมาด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีเป็นขีดๆนะ มันเอาไว้ตั้งวันที่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับตุ่มน้อยๆนี้นะ มันก็จะตั้งวันที่ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำให้กดปิดไว้นะครับ ปิดไว้แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็เล่นง่ายนะ โอเค ถัดมาตรงนี้เป็นซูมนะครับ นี่ เสียงนิ่มมากนะครับ ตามสไตล์นะครับกล้องฟิล์มครับตัวนี้ก็ซูมค่อนข้างไกลนะครับระยะ 38 มิลถึง 170 มิลนะครับเลนส์ด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างใสนะครับใสสวยนะครับจะเห็นว่ามันมีโค้ดอยู่นะครับเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะโอเคถัดมา ตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเห็นว่ามีบวกลบนะครับก็เป็นการปรับระยะสายตานะบางคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับก็ปรับได้นะตรงนี้ถัดมานะครับด้านล่างนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีตัว P นะฮะเนี่ยถ้าเราดันไปด้านซ้ายเนี่ย มันคือถ่ายภาพพาโนรามานะครับมันก็จะเป็นแบบเส้นยาวๆนะครับคล้ายๆแบบฉากในหนังนะครับเอาไว้ถ่ายแบบ landscape นะ ถ่ายวิวถ่าย landscape ได้นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราอยากใช้เป็นเฟรมแบบเดิมก็ดันไปที่ ด้านขวานะครับตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกรอฟิล์มนะฮะถ้าสมมุติว่าเราแบบปกติเนี่ยฟิล์มมันจะถ่ายได้36เนาะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ฟิล์มจะถ่ายได้36ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราถ่ายไปสัก20รูปเนี่ยแล้วแบบอยากจะกรอฟิล์มกลับเนี่ย เราก็กดตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างนี้โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ฟิล์มนะแต่ฟิล์มก่อนที่จะเปิดห้องฟิล์มเนี่ยเราควรจะปิดกล้องก่อนปิดแบบนี้นะครับเราก็เช็คดูก่อนนะว่ากล้องเนี่ยมันปิดหรือยังนะฮะพอมันปิดปุ๊บเปิดห้องฟิล์มตรงนี้นะครับ กดเข้าไป หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะใส่ฟิล์มก็ไม่ยากนะครับเราก็เอาฟิล์มใส่เข้าไปนะครับฝั่งนี้ ดึงหางฟิล์มมาใส่ฝั่งนี้นะฮะใส่อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วปิดฝานะครับ อันนี้ก็คือภาพที่1นะฮะเสร็จแล้วเปิดนะครับอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะ นี่ รูปที่2นะครับ รูปที่3ครับเดี๋ยวผมจะมือปิดหน้าเลนนะครับให้แสงมันน้อยลงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าแฟลชมันจะออกหรือเปล่าครับ นี่ จะสังเกตตรงมือนะฮะ นี่แฟลชมันก็จะยิงนะครับถ้าแสงน้อยนะเดี๋ยวผมจะหันไปด้านขวานะครับตรงที่มีไฟนะเดี๋ยวมาดูนะฮะ นี่แฟลชมันก็จะไม่ยิงนะครับเพราะว่าแสงมันค่อนข้างเยอะนะ นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามือปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าในที่แสงน้อยเนี่ยแฟลชมันก็จะยิงนะครับโอเคครับคร่าวๆนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราถ่ายครบ36รูปเนี่ยหรือว่าหมดม้วนเนี่ยกล้องเนี่ยมันก็จะกรอกลับเองนะฮะแต่นี้เดี๋ยวผมจะกรอกลับนะครับ เราก็หาพวกเป็นปากกาหรือว่าอะไรที่มันเป็นแหลมๆนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ครับผมจะใช้ปากกากดตรงนี้นะครับ นี่ กล้องมันก็จะกรอกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเลข0แบบนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะเปิดห้องฟิล์มเนี่ยเราต้องปิดกล้องก่อนทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับว่าปิดหรือยังนะพอกล้องมันปิดปุ๊บเราก็เปิดฝาหลังนะครับ เห็นไหมฟิล์มก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี้นะฮะเสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เอง ฟิล์มเนี่ยเราก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ ใช้ฟิล์มที่เป็นฟิล์มที่ไม่มีขายตามร้านฟิล์มทั่วไปนะครับที่เป็นฟิล์มตลาดนะฮะไม่แนะนำให้ใส่ฟิล์มที่มันแปลกๆนะครับเช่นฟิล์มหนังฟิล์มขาวดำบางประเภทนะครับที่มันไม่มีตรงขั้วนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับกล้อง compact เนี่ยจะใส่ได้เฉพาะ ฟิล์มที่มีขั้วสัมผัสแบบนี้นะครับถ้าเป็นฟิล์มแปลกๆหรือว่าฟิล์มขาวดำบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะตรงเนี้ยต้องดูดีๆนะครับเวลาใส่ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะมีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะแล้วก็ใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยก็เข้าไปดูใน IG นะครับใน IG อาจจะมีกล้องฟิล์มค่อนข้างเยอะนะหรือไม่ก็ทักเข้าไปถามก็ได้นะครับโอเคฮะขอบคุณครับ